สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับทางแกรนเส้นในเครือของ SCP จะพาไปรู้จักโปรแกรมการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกของทางเรากันนะครับ ว่ามีกี่โปรแกรมและแต่ละโปรแกรมนั้นแตกต่างกันอย่างไรไปฟังกันครับ ซึ่งทางแบรนด์นะครับก็จะขอแบ่งโปรแกรมการเคลือบออกมาเป็นทั้งหมด 4 ส่วนนะครับได้แก่ 1. น้ำยาที่เลือกใช้และคุณสมบัติของน้ำยา 2. วิธีการขัดเตรียมผิวที่เลือกใช้ 3. อายุการใช้งานและแพ็กเกจดูแลหลังการเคลือบ 4. ราคา มาที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับ น้ำยาที่เลือกใช้และคุณสมบัติของน้ำยา ซึ่งน้ำยาของเรานะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ ได้แก่ตัวท็อปสุด Reborn ตัวที่2 Nano Graphene ตัวที่3 Crystal Advance ครับ มาที่ตัวท็อปของเราก่อนครับ Reborn Reborn นั้นเป็นน้ำยาเคลือบเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดโบโลฟีนครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้มีคุณสมบัติเด่นๆ ได้แก่ ลดการเกิดรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยมที่สุดในบรรดางานเคลือบครับ เนื่องจากผิวของชั้นเคลือบนั้น เมื่อเซ็ตตัวเต็มที่แล้วจะไม่ได้แข็งระดับ 9H หรือ 10H แบบที่เรารู้จักครับ แต่จะเป็นความยืดหยุ่น และให้ตัวได้คล้ายฟิล์มใสกันรอย PPF นั่นเอง เวลาเกิดริ้วรอยขีดข่วนเบาๆ รอยขนแมว ชั้นเคลือบจะสามารถให้ตัวตามสิ่งที่มาขีดข่วนได้ครับในระดับหนึ่งทำให้ไม่เกิดริ้วรอยได้ง่าย ซึ่งแตกต่างจากชั้นเคลือบที่แข็งครับ หากเจอสิ่งขีดข่วนที่แข็งกว่าหรือรุนแรง ซึ่งจะพบได้ง่ายมากๆครับ จะทำให้รถเกิดริ้วรอยได้ง่ายกว่าแบบที่ยืดหยุ่นได้นั่นเองครับ การต่อต้านมลภาวะที่ดีเยี่ยม ทั้งคราบโคลนที่เกาะยากขึ้น จะชัดเจนมากครับ ช่วงหน้าฝน รถจะเลอะช้าลงมากๆครับ และล้างทำความสะอาดได้ง่าย รวมถึงคราบฝังแน่นต่างๆ เช่น คราบขี้นกและคราบยางไม้ก็จะฝังตัวได้ยากขึ้นครับทางเราทำการ test โดยการนำปากกาเคมีมาขีดลงบนสีรถที่ผ่านการเคลือบรีบอร์นที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว และลองเช็ดออกด้วยผ้าแห้งธรรมดาครับ สามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเลย ข้อต่อมาเม็ดน้ำยกตัวสูงระดับ 120 องศา เมื่อเทียบกับน้ำยาเคลือบแก้วแบบเซรามิกทั่วไปแล้ว จะยกตัวเพียง 60 ถึง 110 องศาเท่านั้นครับ ผลพวงที่เม็ดน้ำยกตัวสูงนั้น จะทำให้รถนั้นล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆครับ และเม็ดน้ำปลิวออกจากสีรถได้ง่ายครับ เมื่อโดนลมเวลาขับรถนั่นเองทำให้ไม่ค่อยมีคราบต่างๆบนสีรถครับ รวมถึงฝุ่นละอองก็จะจับช้าลงไปด้วยครับ และสุดท้ายนี้ครับ อายุการใช้งานงานเคลือบของรีบอร์นนะครับ อยู่ได้สูงสุดถึง 8 ปีเลยครับผม ซึ่งยาวนานที่สุดในบรรดาการเคลือบเลยครับ และนอกจากนี้เคลือบรีบอร์นเรายังมีเคลือบภายในพรีเมียมไปด้วยครับ ซึ่งจะช่วยลดการเกิดคราบฝังแน่นจากครีมกันแดด คราบ BB คราบกางเกงยีนที่ตกใส่เบาะ คราบขนมนมเนยที่เลอะรถ ซึ่งเรามีการทดสอบครับ โดยการเอาปากกาลูกลื่น ลองขีดเขียนลงบนแผงประตูที่ผ่านการเคลือบภายในพรีเมียม สังเกตได้ว่าหมึกของปากกานั้นจะติดน้อยครับ และสามารถเช็ดออกได้ง่ายเพียงผ้าสะอาดเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่เคลือบภายในพรีเมียมไว้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าขีดปากกาเนี่ยขีดปุ๊บติดปั๊บแล้วเช็ดไม่ออกครับผม ต่อมาครับโปรแกรมรองท็อปนาโนกราฟีน น้ำยาเคลือบนะครับเป็นนาโนกราฟีนดีกว่ากราฟีนแบบธรรมดา มีความแข็งระดับ 10H นะครับ ช่วยลดการเกิดริ้วรอยขีดข่วนได้ดี แต่ก็ยังไม่เท่ารีบอร์นครับ ต่อมาครับ การต่อต้านมลภาวะทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ คราบฝุ่นและโคลนจับช้าลงมากๆครับ เมื่อเทียบกับรถที่ไม่ได้เคลือบนะครับ รวมถึงคราบฝังแน่นต่างๆครับ เช่นคราบขี้นกและยางไม้ก็ยังช่วยได้ดีครับ แต่ก็ยังเป็นรองเคลือบรีบอร์นอยู่พอสมควรครับ ต่อมาครับคริสตัลแอดวานซ์ น้ำยาตัวนี้นะครับเป็นแบบมาตรฐานแบบที่เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบบทั่วๆไปเขาจะต้องมีกันครับมีระดับความแข็งอยู่ที่ 10H เช่นกันครับผมแต่เรื่องริ้วรอยเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่านาโนกราฟีนครับเพราะว่านาโนกราฟีนเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าและมีความเข้มข้นที่ดีกว่านั่นเองนะครับส่วนเรื่องปกป้องรังสี UV และแสงแดดที่จะทำให้สีรถนั้นหมองซีดนะครับก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยครับส่วนเรื่องการต่อต้านมลภาวะนะครับก็เรียกว่าทำออกมาได้พอใช้ในระดับหนึ่งเลยครับเมื่อเทียบกับรถที่ไม่ได้เคลือบนะครับหรือการเคลือบสีแบบธรรมดานะครับก็ถือว่าเด่นพอสมควรต่อมาเรื่องการยกตัวของเม็ดน้ำนะครับตัวนี้ทำได้อยู่ที่ 60 องศาครับเรียกว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับของการรีดน้ำของการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบบทั่วๆไปครับสุดท้ายครับอายุการใช้งาน Crystal Advance ครับอยู่ได้ 3 ปีเต็มครับต่อมาครับเป็นวิธีการขัดเตรียมผิวที่เลือกใช้ครับปัจจุบันนะครับก็มีอยู่ 3 แบบครับได้แก่ 1. ขัดชักเงาหรือ wet look 2. การขัดลบรอยตัวนี้จะเรียกว่าการขัดแบบ PCS ครับและสุดท้ายครับการขัดขั้นสูงที่สุดครับเรียกว่าการขัดปรับลดผิวส้มหรือ Mirror Finish ครับแต่ละโปรแกรมนะครับเราก็จะจับคู่การขัดนั้นนะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปครับอย่างโปรแกรมตัวท็อป Reborn และโปรแกรมรองท็อปนาโนกราฟีนนะครับเราจะจับคู่การขัดแบบดีที่สุดและเงาที่สุดครับเรียกว่าการขัดปรับลดผิวส้มนะครับเพราะการขัดปรับผิวส้มนั้นจะทำให้ผิวสีที่มาจากโรงงานนั้นเรียบขึ้นและคมขึ้นครับเพราะสีผิวที่มาจากโรงงานทุกคันเนี่ยจะดูเป็นคลื่นๆไม่ได้เรียบตึงนั่นเองและนี่แหละที่ทำให้สีผิวรถนั้นน่ะยังดูไม่เงาคมอย่างเท่าที่ควรแต่การขัดปรับผิวส้มนั้นก็ต้องขัดโดยช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นครับเพราะขัดมากไปสีก็จะบางและระยะการขัดที่เหมาะสมก็คือ 2-3 ไมครอนเท่านั้นครับไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยไปสีรถไม่บางกำลังสวยครับไม่ได้ดูเรียบเกินไปไม่เช่นนั้นระยะยาวเวลานำรถไปใช้และเกิดริ้วรอยขนแมวรอยขีดข่วนมันจะไม่สามารถทำการขัดเก็บริ้วรอยได้อย่างปลอดภัยแล้วครับเพราะสีรถนั้นมันบางแล้วและพอเราขัดเก็บริ้วรอยอีกก็จะทำให้แลกเกอร์ทะลุนั่นเองนะครับซึ่งการขัดแบบนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงและใช้เวลานานกว่าการขัดแบบปกติครับและพอเราขัดปรับผิวส้มเสร็จนะครับแล้วเราก็ต้องมาขัดเก็บริ้วรอยแล้วก็ต้องมาขัดชักเงาอีกครับหากเราขัดปรับผิวส้มนะครับเราจะต้องขัดทุกเทคนิคผสมกันเลยแต่สิ่งที่ได้ก็คือสีรถนั้นจะเงางามแบบถาวรด้วยตัวรถของมันเองเลยครับส่วนโปรแกรม Crystal Advance นะครับเราจะจับคู่การขัดเตรียมผิวแบบขัดลบรอยและชักเงานะครับเราก็จะเลือกดูครับว่ารถคันนั้นมีริ้วรอยมากหรือริ้วรอยน้อยถ้าริ้วรอยน้อยเราก็ขัดชักเงาให้รถดูเงาเงาไม่มีรอยขนแมวรอย swirl รอยริ้วแสงนะครับแล้วค่อยทำการเคลือบครับซึ่งการขัดแบบนี้นะครับจะใช้เวลาไม่นานและก็ไม่ได้ยากครับและรักษาผิวแลกเกอร์ไว้แบบโรงงานเลยครับแบบต่อมาคือถ้ารถเริ่มมีริ้วรอยบ้างมีรอยขีดข่วนแล้วนะครับเราก็ต้องทำการขัดลบรอยก่อนที่จะมาชักเงานะครับถ้าเราชักเงาเลยเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ริ้วรอยนั้นไม่หมดนั่นเองนะครับก็ต้องมีการเปิดขนแกะนะครับซึ่งก็จะเพิ่มเวลาเข้ามาแล้วก็ต้องมีทักษะมากขึ้นนั่นเองนะครับรถก็ถึงจะเงาดูเหมือนรถใหม่ครับผมซึ่งการขัดเตรียมผิวทุกแบบนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการเคลือบแก้วเลยนะครับน้ำยาจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเราเตรียมผิวไม่ดี รถก็ไม่สวย รถก็ไม่เงานะครับ ต่อมาครับ อายุการใช้งานและแพ็กเกจการดูแลหลังการเคลือบครับ ซึ่งของเรานะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 4 แพ็กเกจนะครับ ได้แก่ 1 เคลือบ Reborn 2 นาโนกราฟีน 3 คริสตัลแอดวานซ์และตัวที่ 4 นี่แหละครับ คือเอาคริสตัลแอดวานซ์มาทำแบบ one shot ครับผม มากันที่ตัวแรกครับ เคลือบ Reborn ตัวท็อปนะครับ อายุการใช้งานเขา 8 ปี เราก็เลยทำแพ็กเกจ service maintenance แบบ recoat ให้ถึง 8 ปีเลยครับ ทุกๆ 6 เดือนนะครับ จะต้องนำรถกลับมานะครับ ขัดเก็บคราบมลภาวะคราบขี้ไคลและริ้วรอยต่างๆนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาซ้ำให้ครับ ซึ่งเราจะดูแลให้ถึง 8 ปีเต็มหรือ 16 ครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แล้วนอกจากนี้ก็มีประกันเคลมเคลือบซ่อมกรณีที่นำรถไปทำสีมาแล้ว กลับมาเคลือบซ่อมได้ไม่จำกัดชิ้นให้อีก 3 ปี ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และมีเคลือบภายในพรีเมียมให้ด้วยครับ ต่อมาครับนาโนกราฟีนตัวนี้อายุการใช้งานเขาอยู่ได้ถึง 5 ปีนะครับ ตัวนี้เราก็เลยติดแพ็กเกจการดูแล service แบบ recoat ให้ 5 ปีหรือ 10 ครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ แล้วมีประกันเคลือบซ่อมไม่จำกัดชิ้นให้ถึง 2 ปีครับผม และต่อมาครับคริสตัลแอดวานซ์ตัวนี้อายุการใช้งานเขาอยู่ได้ถึง 3 ปีครับ เราก็เลยติดแพ็กเกจแบบ recoat ให้ 3 ปีหรือ 6 ครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน พ่วงกับการประกันเคลือบซ่อมกรณีไปเคลมสีมาไม่จำกัดชิ้นให้ 1 ปีเต็มครับ และสุดท้ายครับคริสตัล One Shot ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า One Shot คือทำแบบครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจการดูแลรักษา แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจเคลือบซ่อมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับร้านตัวแทนอื่นๆนะครับก็อาจจะไปแตกแขนงจับคู่กับแพ็กเกจการดูแลแต่ละแบบของแต่ละร้านก็จะดีไซน์ต่างกันนะครับ แต่ที่แจ้งไปนะครับจะเป็นแพ็กเกจจากส่วนกลางเท่านั้นครับ ต่อมาครับ เรื่องราคาเคลือบ Reborn บวกภายในพรีเมียม บวกขัดปรับลบผิวส้ม และพ่วงแพ็กเกจนะครับ ช่วงราคาจะอยู่ที่ 30,000 บาท จนถึง 40,000 บาท แล้วแต่รุ่นรถนะครับนาโนกราฟีนตัวรองท็อปนะครับแบบขัดปรับผิวส้มพ่วงแพ็กเกจนะครับราคานะครับจะเริ่มต้นที่ 18,000 บาท จนถึง 28,000 บาท แล้วแต่รุ่นรถครับคริสตัลแอดวานซ์บวกขัดลบรอยและชักเงาพ่วงแพ็กเกจครับราคาเริ่มต้นที่ 9,900 จนถึง 14,900 บาทครับและเริ่มต้นที่สุดของเราครับคริสตัล One Shot ขัดลบรอยและชักเงาไม่มีแพ็กเกจราคาเริ่มต้นเพียง 5,900 บาท จนถึง 9,900 บาท แล้วแต่รุ่นรถ มาสรุปกันนะครับว่าเราจะเลือกเคลือบโปรแกรมไหนดี ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการสิ่งที่ดีที่สุด เงาที่สุด คมที่สุด และต่อต้านมลภาวะต่างๆ ได้ดีที่สุด รวมถึงริ้วรอยคราบต่างๆนะครับก็ต้องไปที่เคลือบรีบอร์นตัวท็อปเท่านั้นเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้โปรแกรมที่คุ้มค่านะครับได้ความเงาแบบปรับผิวส้มด้วย และยังได้คุณสมบัติการปกป้องดูแลที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีอยู่นะครับก็ต้องเป็นเคลือบนาโนกราฟีนตัวโปรแกรมรองท็อปของทางเรา ซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าต้องการแค่ให้ดูแลรถง่าย ล้างรถง่าย และรักษาผิวสีเดิมเนี่ยให้ดูสดใหม่เป็นนานๆและยังได้ความเงางามแบบผิวส้มโรงงานนะครับก็สามารถเลือกเป็นโปรแกรมคริสตัลแอดวานซ์ได้เลย เนื่องจากราคาเขาว่าไม่แรงและเข้าถึงง่าย และยังมีแพ็กเกจดูแลหลังการขายอีกด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆใช้รถมานานแล้วนะครับและต้องการฟื้นฟูรถโดยการขัดสีลบรอยแล้วก็ชักเงานะครับ เพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะครับ คุณก็จะได้โปรแกรมงานเคลือบแก้วคริสตัล One Shot นะครับ ซึ่งราคาก็เข้าถึงง่ายมากๆ เพราะว่าเริ่มต้นเพียง 5,900 บาท ส่วนถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงแต่ตั้งงบประมาณไว้ไม่เยอะ โปรแกรมนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจโปรแกรมการเคลือบนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดและแจ้งรุ่นรถที่ต้องการเคลือบได้เลยนะครับ ทางเรานะครับมีตัวแทนแกรนเซนและ SCP อยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย เพราะมาตรฐานเดียวกันทั้งผลิตภัณฑ์และทั้งวิธีการทำงานครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ